ครับในวันนี้นะครับก็ผมได้รับมอบหมายจากท่านวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษให้มาติดตามเยี่ยมให้กำลังใจนะครับกับทีมงานของอำเภอราศีสไลยซึ่งประกอบไปด้วยทางอำเภอ ทางโรงพยาบาลอำเภอราศีสไลยทางสาธารณสุขอำเภอราศีสไลย สถานีตำรวจภูธรอำเภอราศีสไลยและ เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับซึ่งวันนี้ได้รับข้อมูลความก้าวหน้าในการรับรองรับผู้ติดเชื้อนะครับที่มารักษาอยู่ที่ศูนย์แห่งนี้นะครับซึ่งเป็นไปด้วยดีตามระบบที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลราศีสไลยได้วางระบบไว้อย่างมีประสิทธิภาพ และได้รับทราบความก้าวหน้าของแผนการ จัดการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอราศีสไลยนะครับและอำเภอใกล้เคียง ซึ่งในครั้งต่อไปนี้ ทางโรงพยาบาลราศีสไลยนี้จะเป็นจุดให้บริการวัคซีนแอสตราเซเนกาชุดที่สองในวันที่แปด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะครับ อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะครับได้มาร่วมกันสร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองด้วยการมารับการฉีดวัคซีนณที่โรงพยาบาลราศีสไลยแห่งนี้ซึ่งมีท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลและคณะเจ้าหน้าที่พร้อมให้บริการพี่น้องประชาชนทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่าทุกท่านจะปลอดภัยและมีภูมิคุ้มกันและก็จะป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีครับ